มื้อนี้ยายสิแกงส้มปลากระพงเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะปลากระพงสดๆนี่จ้ะ นี่ค่ะสิแกงใส่ถั่วลันเตาเนาะค่ะเนาะ ถั่วลันเตาแล้วมีแครอทหน่อยนึงค่ะ แล้วก็มีฟักหน่อยนึงติดบ้านเนาะค่ะเนาะยายก็สิแกงใส่กันค่ะ ค่ะมื้อนี้ยายก็บ่ได้โขลกพริกเองดอกค่ะซื้อเพิ่นค่ะสิบบาทเนาะค่ะเนาะ จ้ะยายก็สิมักใส่ข่าตะไคร้ลงไปนำเด้อค่ะเด้อแกงส้มมันก็สิได้กลิ่นหอมรสชาติดี อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะยายก็สิเริ่มแกงแล้วค่ะ ยายก็ตั้งน้ำเริ่มจะเดือดแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายสิใส่ ข่าตะไคร้ลงไปเนาะค่ะ แกงส้ม แบบยายลี่เนาะค่ะเนาะ มักกินหยังก็ใส่ลงไปเนาะค่ะ พริกแกงลงไปเนาะค่ะ เคี่ยวข่าตะไคร้จักพักเนาะค่ะเนาะ เนี่ยสิเตรียมเครื่องปรุง เครื่องปรุงก็ สิมีเกลือเนาะค่ะเนาะ เกลือกับน้ำปลา น้ำตาลนิดหน่อยเนาะค่ะตัดความเปรี้ยวแน่เนาะค่ะเนาะ ว่าสันสิโดดเกินไป นิดเดียวค่ะน้ำตาล ใส่น้ำตาลแต่โหนดเนาะค่ะมันจังหอม ก้อนเล็กๆนี่แหละจ้ะ เตรียมไว้ ค่ะ ให้น้ำเดือด เดี๋ยวยายใส่แครอทก่อน เริ่มเดือดแล้วค่ะ ยายสิใส่แครอท ค่ะเนาะ หอมกลิ่นหอมออกมาแล้วจ้ะ ปลากระพง ยายขามไปซื้อฟังปากน้ำมาทีละ หลายตัวเนาะค่ะเนาะอันนี้โตเครื่องค่ะ ยาย ให้กินไปโตเครื่องแล้วค่ะ สามตัว นี่ค่ะเดือดแล้ว ยายตั้งหม้อเอียงเนาะเดือดทั้งเดียวเนาะค่ะเนาะ ยกฝาลงเนาะ แต่ว่า ผักเนี่ยยายจะใส่ที่หลังเนาะค่ะเนาะพระเจ้าช่วยจะกินกรอบๆค่ะผักเนี่ย ยายลืมใส่น้ำมะขามลงไป ใส่น้ำมะขามเนาะค่ะเนาะ ให้เดือดอีกเที่ยนึง ยายสิใส่ปลา แล้วก็ปรุงเครื่อง ใส่ปลาใส่ ฟักเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า ถั่วลันเตายายใส่ตอนจะกินเนาะค่ะจะกรอบๆเนาะค่ะ ว่ากินพริกออกล่ะ <coughs> คันกินพริกออกยายสิไอทันทีเลยค่ะ ค่ะเดือดแล้ว เดือดแล้วยายก็สิเอา เดือดสองรอบแล้วเนาะ เอาฟักลงมีฟักเหลืออยู่หน่อยนึงเนาะค่ะ ใส่น้ำกันไปเลยค่ะ หม้อใหญ่ๆ ตามด้วยปลาเนาะค่ะเนาะ หัวปลาสองหัว ลำตัวสามชิ้น จ้ะ ต้มยำปลากระพงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายสิปรุงเนาะค่ะ ปรุงเครื่องปรุงเครื่อง ปรุงเครื่องไปเลยค่ะ นี่จ้ะ ใส่ดีเกลือไปหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลไป ก้อนน้อยก้อนหนึ่ง น้ำปลาเนาะค่ะ ซ้ำนี่แหละเนาะค่ะ ให้รอเดือดอีกเที่ยก็ ใส่ถั่วลันเตา ก็เรียบร้อยกินได้เลยจ้ะ นี่จ้าเรียบร้อยแล้ว แกงส้มปลากระพงเนาะค่ะเนาะใส่ถั่วลันเตาใส่แครอทเนาะค่ะเนาะฟักนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วใส่ที่หลังเนาะค่ะถั่วลันเตาก็สิกรอบๆเนาะค่ะ มาเด้อจ้ามากินนำกันค่ะ ฝากฝากกดแชร์กดไลค์กดเป็นกำลังแรงใจให้ยายลีชาแนลแหน่เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ยายลีช่องน้อยๆเนาะค่ะเนาะเราก็เรียนรู้การทำ YouTube ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ